ตามที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการจัดทำแผนและขับเคลื่อนงานการพัฒนาอาชีพในระดับตำบล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผ่านความเห็นชอบและพิจารณาคัดเลือกพื้นที่เป้าหมาย เข้าที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งมติที่ประชุมสภาเห็นชอบให้พื้นที่ตำบลโนนเจริญ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพื้นที่เป้าหมาย สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ จึงได้ดำเนินการลงพื้นที่เพื่อเก็บรวบรวมและศึกษาข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญ พร้อมร่วมจัดเวทีทบทวนประเด็นเนื้อหา เพื่อสร้างการตื่นรู้แก่เกษตรกร ผ่านกิจกรรมจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นและกำหนดแนวทางพัฒนาแก้ไขปัญหาของชุมชน ตลอดจนเกิดการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ ได้แก่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานพลังงานจังหวัดบุรีรัมย์ และคณะผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายสภาเกษตรกรตำบลโนนเจริญ ผู้นำชุมชน และผู้แทนกลุ่มเกษตรกรภายในพื้นที่ หารือแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกันภายใต้บทบาทและภารกิจของแต่ละหน่วยงาน จากการลงพื้นที่จัดทำโครงการแผนพัฒนาอาชีพในระดับตำบลที่ผ่านมา สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกับองค์กรในชุมชน และหน่วยงานในพื้นที่เพื่อยกระดับและพัฒนาอาชีพ สร้างความยั่งยืนให้แก่ชุมชนในท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคนในด้านรายได้ที่มั่นคง และได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำข้อเสนอ โครงการ กิจกรรม และแก้ไขปัญหาความต้องการพัฒนาด้านการเกษตรให้เป็นรูปธรรม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ จัดโครงการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพในระดับตำบล การบูรณาการสร้างความเข้มแข็งเกษตรกรเศรษฐกิจฐานรากแบบมีส่วนร่วม ด้วยเครือข่ายชุมชน กิจกรรมประชาสัมพันธ์ การร่วมมือ การประสานงาน การบูรณาการของแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล และขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับบริบทชุมชน ณ เทศบาลตำบลโนนเจริญ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ โดยนำเสนอผลการดำเนินงานด้านการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพในระดับตำบล พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือระหว่างสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์กับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หก นครราชสีมา ซึ่งทำหน้าที่ให้การช่วยเหลือเกษตรกร องค์กรเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ และรับการแนะนำเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้น่าสนใจมากขึ้น ทั้งรูปแบบของการบรรจุภัณฑ์ และการเพิ่มประสิทธิภาพด้านอื่นๆ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค หก นครราชสีมา ได้ลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อมอบต้นแบบสติกเกอร์สนับสนุนการขายให้กับกลุ่มเกษตรกร จำนวน สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้า สอง กลุ่มสมุนไพรน้ำฝักคูณ สาม กลุ่มสานตะกร้าพลาสติก เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โครงการดังกล่าวเป็นการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรตามความต้องการของกลุ่มเกษตรกร ด้านการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าและบริการ เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ การแปรรูป และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการแผนพัฒนาอาชีพในระดับตำบล จะเป็นประโยชน์และสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร จากการร่วมบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นคง และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้น มีความยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรมต่อไป